ไปไป ไป เอาโทรมาเอาโทรมา
ยุบก่อนยุบก่อนทำเบิ่ง
เร็ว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  เออนี่แหละเมียกันนี่เลย
มีนึงเนาะตามมึงแห้งนึง จนมุนเบิด เราได้เฮ็ดถือกันนี่เนาะ ตีนรถจนแตก ป๊อ ลิ้นไหลมาเลย
ยุบก่อนยุบก่อนทำเบิ่ง
เออนี่แหละเมียกันนี่เลย
เมียเจ้ามาอยู่นี่แล้วเมียเจ้าก็ได้ อ่ารถตามก้นรถตามต้นไม้ เอาออกรถเป็นยังทงนะ อย่ามายากเนาะมันนุ่มมันนุ่ย เอาเราเราบ่ให้ปลดบัดนี้ เนาะ
ออกสังออก
โอ้ยเขารถว่ารถจอดซื่อๆคิดว่ารถบ่เป็นพิชัง มามันรถตามต้นไม้ ดีแต่ว่าบ่เข้าไปอันนั้น ดีแต่บ่เข้าไปตำ ไปตำเล็ก เราเมาเลยนี่นะ แต่มีกับเสียงบึ้มเลยเนาะเพิ่นสิคิดว่ารถเพิ่นเป็นหยัง เออ แล้วพอได้ยินเสียงตู้เฉย เขาคิดว่ารถคนจอดกินเบียร์ธรรมดาว่ะหากแต่แปลกแต่ว่าเสียงเสียงรถมันดัง รถดังแห้ง รถออกมายังบ่ทันได้ป้าย
เมียอยู่นี่อยู่เอาให้เมียรถ
ต้องเป็นห่วงธงแล้วได้นี่ อย่ามี เนาะ นี่แหละ รถแล้วว่า วันนี้นึงเนาะตามมึงแห้งนึง จนมุนเบิด เราได้เฮ็ดถือกันนี่เนาะ
อ๋อนี่แหละเจ็บกูว่าไปดินซ้ำเนาะ
อือ
โอ้อันนี้ไม่กายขึ้น
เออเขายันอยู่เขายันไม่กลายขึ้นนี่ขึ้นไปนี่ป้ามีแต่น้ำมักจับนี่นะ ทั้งน้ำแทงน้ำมักจับถือว่าเรายังดีนะตาเราบ่แตก
เปียเปียปองบ่ดิ
เออ
เบิ่เลยบ่
ยังอยู่จักอะไรไหม
โอ้ยยังเจ็บอยู่พี่พี่แม่
เออ
หลาย
ไม่ได้บอก ขึ้นอีแม่มาเอาโคม มามาเอาโคมไม่ได้บอกลูกเมียจะชื่อไปกินกับไผ่นี่ยังมาหู้เลย
อุ้ยเนาะ
ไป
ไปไปพาเราไปก่อนเพราะว่าแต่โดนเลยได้นี่นะ
เอาลงตัวรถถึงมา
แต่หึงเลยได้นี่
เออแต่โดนแล้วพาเราไปก่อน ยันเป็นหันเป็นนี่ยันรถเลือดตกโค้ง
ไปนะแม่ไปบุญ
ยันเลือดตกโค้งแล้วได้เนาะเขา
ยัง
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
คนนี้ ไปบ่
ไป
อ่าโถเนาะ
รถน่ะก็ให้เด้เพิ่นไปไว้แล้ว
เออได้ขี่รถจักรไปมันคน
โจมคุณ ทหารเพิ่นเอาไว้
ขี่รถจักรไป
ตีนรถจนแตก ป๊อ
ลิ้นไหลเลียนไหล
ลิ้นไหลมาเลย
ไรบ่เกี่ยว ป้ารถอยู่นะป้ารถ
เป็นไปทุกอย่าง
เบี้ยเอ้ย
เออบ่ได้สิปวด
รถแล้วก็จนตีนไหลเบิด ทั้งนักตู้ทั้งนักธงนะเรานะ
เก็บของการ
ครบสุด
หากระสอบมา
เนาะบักกะลายนึง
ไปเยอะกระสอบให้นะ
เอาเอาสมมุติ
เฮ็ดกระสอบไหน
เข้าของการ
ดีแต่เราบ่เป็นอย่างไรกว่านี้
ของการให้ก่อน เอาไปโลกบ่ได้แล้ว
เออ
มันนั่นเนาะ
เออ กวดมาเบิ่งมาแล้วมันเก็บใบภาษีเรื่องมันนั่นนะ
เออ เสียงดังป้าง
ไปถูกไหม
หรือว่ารถล่มบ่หรือว่ารถตามกัน
มีมีดเราแล้ว เอาเลย
มีดเราได้เอาเลยไหมมีดเราน้ำหันเอาเลย เอามาเนี่ย เป็นเอาเลย
ตื่น บอกแล้วว่าไปกินหมูเลย
รถหากระออกใหม่ๆบ่ให้เพิ่นพูดละเออระวังถือกันเด้
อันนี้อ่ะ
ไม่ไม่ได้
บ่
มือเลือดเราสะอยู่นี่นะ
เป็นเลือด
เลือดเราบ่หรือน้ำเบียร์บ่
เบียร์
ดีได้ตาเราบ่เสียบเขาอันกับอันนี้เนาะมีแต่น้ำมีแต่เล็ก
อ๋อนี่นะมันต่ำแล้วมันตกคุณเด้คนน่ะ
เออ คันว่า คำว่าเราบ่ตกหั่นน่ะจักสิซำใดเนาะ
หากระป๋องหาเนี่ยมาใส่
โอ้ยอ่ะเมื่อก่อนเฮาก็ได้ สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวแววตาเนาะกะเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะกะ สาวแววไปเบิ่งบ่อนเกิดเหตุพี่น้องเนาะข้างบ้านสาวแววเองพี่น้องเอ้ย กะรถตามต้นไม้พี่น้อง <laughs> บางคนว่าโอ้บ่ว่าบ้านสาวแววบ่ส่งสิเกิดอุบัติเหตุก็เกิดเนาะเกิดได้พี่น้องเนาะเพราะอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อทุกเวลาแล้วก็คือ อ่าบ่อนใดก็สามารถเกิดได้นะพี่น้องเนาะบ่อุบัติเหตุแบบนึงก็อุบัติเหตุแบบนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อคืนนี้เนาะ ตกใจเบิดเลยพี่น้องเอ้ยขาสั่นใจสั่นพี่น้องเอ้ยย่านเนาะเห็นเลือดเพิ่นออก อ่าบ่อนเกิดเหตุได้พี่เลยพี่น้องใกล้ๆนี้เพราะว่าแคมทางนี่เนาะ ตรงผ่านเพื่อนสาเวียไปนิดนึงเนาะ ก็คืออ่าเพิ่นอาจจะมีอาการเมาน้ำแน่บ่หรือแนวใดเพราะว่าเห็นเบียร์เพิ่นออกมา ถือออกมานำเนาะเบียร์หลายปองพี่น้องเอ้ย แล้วก็ตู้ลากเนาะบ้านใหญ่นึงพี่น้อง เห็นเพิ่นอ่าขับรถก็สิไวในจักหน่อยเนาะมันก็เสียวมันทางทางนั่นมันเป็นทางสองแยกใช่ไหมพี่น้องเนาะ อ่าเสียวเสียวแต่แยกนี้ไปหาแยกนั่นพี่น้องเนาะ ต้นไม้จนเถิกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเข้าไปหันมันจะมีน้ำ มีเล็กน้ำแล้วก็มีมีดเล่าอีกเนาะเราถือมีดมาแล้วสิไปหน้าบ่หรือจังใดพี่น้องเนาะ เกือบเป็นพี่น้องเอ้ยถ้าบุญเราบ่หลายคือเราอาจจะบ่รอดเนาะสามีใช้ชีวิตอยู่ยากเนาะทำเราบ่รอดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าใกล้กับเพื่อนตัวเองเนาะมันก็สิอยู่ยากในจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ว่าเห็นแล้วก็โอ้ยใจหดหู่แฮงอะไรพี่น้องเอ้ย ทำบิดเนาะ เสียงรถเราน่ะไวเติบพี่น้องเนาะขี่มาแล้วเซิงว่าเพิ่นเกิดเหตุแหละเสียงดัง ว้ากเลยเนาะสาวเวียเฮ้อ อ่ารถคนตามกันบ่หรือว่ารถล้มเองบ่เนาะหรือเป็นอะไรเนาะสาวเวียก็คิดอยู่ว่าเกิดอุบัติเหตุแท้ๆแหละแต่หลังจากที่เสียงนั่นนะก็เสียงตู้เปิดมาเลยเนาะพี่น้องเนาะคนเราถือตู้เนาะเสียงตู้ก็ดังเป็นเปิดเพลงบัดนี้เอ้าสาวเวียเลยคิดว่า อ่าเปิดเพลงนี่ประมาณได้ประมาณสองนาทีเนาะพี่น้องเนาะสองสามนาทีพุ่นแหละ สาวเวียเลยคิดว่าเอ้าอาจจะบ่มีไผเป็นหยังตัวเนาะเพราะว่าเพลงก็เปิดนะพี่น้อง อ่า เพราะว่าคำมีเป็นหันเป็นนี่อาจจะได้ยินเสียงซุ่มแซวกันเนาะชาวบ้านเพิ่นสิมาเบิ่งหั้นนะพี่น้องแต่ บ่ได้มีเสียงคนเนาะได้ยินแต่เสียงเพลงอีกประมาณ สองสาม นาทีเนาะก็เลย ปิดปิดไปแล้วก็ สาวแววก็บ่ได้ยินเสียงหยังดอกเพราะว่าสาวแววอยู่ในเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าในเรือนสาวแววนี่ถ้าอัดประตูปึ๊บนี่ข้างนอกคนมาเอิ้นอีหยังก็บ่ค่อยได้ยินคักเนาะแต่นี่คือเสียงดังแฮงแหละพี่น้องว่าได้ยินเท่าในเรือนสาวแวว ชัดเลยพี่น้องเนาะเสียงดังฟังชัดเสียงดังแฮงพี่น้อง ก็เลยอ่า คิดว่าสิบ่มีอีหยังเนาะพอดีสาวแววก็เลยเอ้าหิวข้าวว่าออกมากินข้าวก่อนเนาะพอดีเห็น เขามาย่างมานำเพื่อนครัวเนาะพอดีเห็นน้องชายเพิ่นซ้อมเบิ่งส่องเบิ่งอยู่ในประตูพี่น้องเอ้ยสาวแววเอาเป็นหยังวะน้องเพิ่นมีคนรถตามต้นไม้เพิ่นว่าคนเบิ่งเซลอยู่สาวแววก็ฟ้าวไปเลยพี่น้องเอ้ยตกใจเนาะก็ยังบ่ทันได้ อ่าถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแบบว่าหลายๆเนาะสาวแววก็เลยถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆว่า ส่งให้อ่าญาติพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ในตอนนั้นน่ะบ่ฮู้นะพี่น้องว่าอยากถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันหลายเนาะนั่นสาวแววเลยถ่ายไปทางตั้งแน่พี่น้องเลยเนาะก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวแววก็อ่าเอาขึ้นในหน้าคลิปเด้อพี่น้องเนาะแต่มามื้อนี้เนาะสาวแววก็สิมาเว้าให้พี่น้องได้เบิ่งและสิพาพี่น้องไปเบิ่งบ่เหตุการณ์ขึ้นอ่าที่ว่าต้นไม้เพิ่นตามต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็คืออ่าสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เบิ่งอยู่พี่น้องเนาะแต่ก่อนสิไปก็สิเข้าสวนผักก่อนมื้อนี้บ้านเฮามีงานเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีงานแต่งเนาะพี่น้องเนาะจัดงานแต่งพี่น้องเอ้ยสิพากัน อ่า สอยผักสอยหญ้าเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่เป็นบ้านสาวแววเด้อพี่น้อง <laughs> เป็นบ้านญาติเนาะแต่ว่าคือในอ่ามาสอยผักในเฮือนสาวแววเนาะเพิ่นอ่าเอาผักให้เพิ่นพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วยๆกันเรื่องผักเรื่องหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องเนาะเดี๋ยวอ่าพาพี่น้องเข้าไปสวนผักนำกันเพิ่นสอยได้จัก พอใส่แล้วพี่น้องเนาะแล้วก็สิมาอัปเดตประตูรั้วนะคะ รั้วให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันช่วงนี้พ่อเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาพี่น้องเนาะเพราะว่าพ่อเพิ่นนี่เวียกหลายเนาะเวียกหลายก็บ่มีเวลาได้เฮ็ดอิหยังเนาะเพิ่นก็ไปเวียกบ้านการเมืองเวียกงานดองงานบุญไปซอยเวียกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บาง สองสามมื้อคืนหลังนี่ก็มีคนเสียชีวิตเนาะหาก็ไปส่งสการมื้อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะไปเวียกหลายเนาะพ่อเพิ่นก็ได้ไปซอยเวียกแหน่ ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายอย่างพี่น้องเนาะก็เลยอ่า ให้การสำเร็จช้าเนาะพี่น้องเนาะช้าขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะกะพังเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่า มื้อนี้เพิ่นสิได้มาสาบบ่ได้แนวใดบ่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยแต่สาวแววสิพาพี่น้องไปสวนผักก่อนพ่อกับแม่เออแม่เพิ่นกับอ่าเอื้อยเพิ่นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิกลับกล้องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน พูนพี่น้องเนาะมาแต่ สวนผักเรียบร้อยแล้วเนาะ เด้พอแล้ว เอาสองธงนะอ่ะสบายดีว่าจุกูทุกคนเนาะ
บ่แม่น สบายดี อันพักตัวมันเบิดได้เด้คำเอกสิบอกอันนั้นโบก็ได้
ถือว่าผักเขาปลูกไว้หลายบันไดเนาะพี่น้องเนาะเขาบ่ได้อ่าปลูกหลายบันไดก็
ปลูกพอได้กิน
พอได้กิน
หน่อย
เด้แม่ลองเอาเม็ดมาแทบอยู่แม่มันตกอยู่จังเม็ดอันนี้
ใช่ไหม
เม็ดอยู่ผู้อยู่ในเฮือนผู้
มันคือออกมาแล้ว
บ้านเฮามีงานมีดองพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าบ่เป็นเฮือนในบ้านเด้เนาะ <laughs> เด้อสิลงไปน้ำหลังเด้อ
เออ
เวลาจะได้เจ้าสาวเพิ่นใช้คอนแทคเลนส์ได้อยู่บ่
โอ้ยใส่ได้เบื้องหนึ่งแล้วก็บดออก
มันเป็นอะไร
เจ็บตาเลยนะจะมาที่ใส่ได้บ่
โอ้
ไปแต่งหน้าเจ้าสาวเด้อสาวแวว
เพราะว่าเฮา เฮาบ่เคยเด้เฮาบ่เคยมันก็สิเจ็บแล้วทำอิฐว่า
จักมันใส่ได้บ่ได้ได้
อืม
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้เก้าผมบ่จักสิหาไผป้าพาเราเก้าบ่เดี๋ยวนี้
อืม เก้าสิบเก้ากับว่าบ่มีนะเก้าสิเป็นหยัง มีนะเก้ากับเก้าสิสิโอเคโอเค
เออขอบใจเด้อเฮ้ยเด้อ เด้อลงไปน้ำหลังเด้อ
อ่าอ่าอ่า จะได้แม่เห็นแล้ว แม่ท่านได้สบายดีเด้เนาะสบายดี
สบายดี
เพิ่นก็
มาลองเบิ่ง
อ่าจะบ่จื้อแม่เพิ่นใจเสือนี่พี่น้องเอ้ยเนาะใจเสือพ่อ จะบ่จื้อแม่
เปลี่ยนตัวเองแล้ว
เสือตัวเองบ่ไม่คิดว่าเสือพ่อคือบ่เห็นใส่เสื้อเนาะ ใส่เสื้อลายตะกะโลซะดอก มี เอฟ ซี เนาะว่าพ่อแม่สาวแวยังหนุ่มเนาะว่ะ บ่พอดีเพิ่นเขินเบิ่นมือพี่น้องเอ้ย
โอ้ยไม่แหงดีใจแล้วนะมีสุดยอดแล้ว
หน้าตาก็อ่าหนุ่มอยู่ในหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอาแต่ท่านี้ว่าซะ ลองสุดเบิ่งถึงบ่ มันตกอยู่ประมาณเด้
แม่แปดสิบเจ็ดแปดสิบแปด
เมตรแปดสิบแปดยังบ่ฮอดเอ่อเก้าสิบซ้ำติ หรือว่าสิเอาบล็อกขึ้นอีกบ่จะครึ่งบล็อก
มาเที่ยงนี่แม่แปดสิบแปด บ่ได้ได้คนติดเลยคนเจาะเลยขึ้นมาเลยอ่ะ
จอดเลย โอ้ได้สำนี้เลยจ้ะได้แล้วนี่ก็งามแล้วเพราะว่าบ่อยากให้มันสูงเกินกับอันกำแพงได้ไหม สาวกำแพงเขา
แต่ว่าประตูเขาต้องเอาเอาที่นี่บ่
<laughs> มีมี ไอเบียดเพิ่นมาอ่าถ่ายกระตุกกระเตียน
แบบเพื่อนั่นมันขึ้นเองนี่
หรือว่าสิเอาแบบ
อันนั้นลูกกิ้งมันแรงขึ้นใช่ไหม เอาประมาณนี้ เพื่อลูกกิ้งมันขึ้นอีก ถ้าประมาณนี้ก็นั่นเหมือนกันนะ
ก็งามอยู่เลย
ประมาณเมตรหาสิบนี่นะ
เออเพราะว่าเขาเฮ็ดสูงหลายก็บ่คักปานใด
เอาลูกกิ้งมัน
เฮ็ดส่ำนี้แหละมันก็งามอยู่
เอาเพียงนี่นะ มาทำประตูนะ
มันยังไงประตูนะ
เออความสูงของประตูนะ
เอาเพียงนี้พุ่นแล้ว
โอ้ยมันสูงแห้งเลย
สูงแฮงกูชังผู้ดีได้ใช่ไหม
มันหลังเพียงหรอวะ
เออ
หลังเพียงที่หรอวะ
เออ ก็ตามพุ่นแล้วเออคานพุ่นแล้ว บ่มันสิได้ไหม
เดี๋ยวลูกกิ้งมันขึ้น
หมอรวมทั้งลูกกิ้งได้ความหมายเขานะให้มันต่ำกับอันนี้เลย ต่ำกับอันนี้พี่
จับด้วยจับด้วย
ให้เพียงนี้
สูงแห้ง
รวมทั้งลูกกิ้งบ่สูงสำนี้แล้ว เพียสันแห้งไอ้แป้ได้สะ เออ ไปซ้ำนี้แล้ว เจียสันมันแห้งกันเนี่ยแล้ว ให้มันสูงกับอันนี้มันก็ไปสิเลย
แม่นอะไร แม่นอะไรมาไปดิ
เพราะว่าพอดีงานแล้วสันนี่ก็
เม็ดหกสิบ
เดี๋ยวจังใดก็อ่าให้ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นมาเบิ่ง
เม็ดหกสิบหก
เพราะว่าน้องชายใช้ทางบ่ต้าเพิ่นเนาะ เฮ็ดให้เพราะเพิ่นจอดเป็นอยู่ มันก็สิได้ลดผ่อนกันไปอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางอ่าสร้างเพิ่นนี่เพิ่นก็เอาตามเพิ่นเอาแล้วเนาะอันนี้ยังว่าเฮาจอดเองแน่
เห็นแล้วซื้อเล็กซื้ออย่างวะ
เออ
เล็กลาเข้าไปซื้อเอง
พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าจะงูราคาเล็กแน่บัดนี้บ่ต้าว่าถามราคาเล็ก ถามราคาเล็กก็จังอันนี้แหละลองถามราคาที่เพิ่นเฮ็ดว่า ทำบิดเนาะวันนี้ก็เลยว่าถ้าบ่ต้าเฮ็ดให้กับบ่ต้าเลยเฮ็ดให้ว่า นี่ฟังเบิ่งเนาะเพราะว่าได้ยินพอแล้วว่าอยากเซอร์ไพรส์เอ่อบ่เวียดบ่ต้าแบบว่าให้มาเห็นตอนมันแล้วโลดว่าซั่น ให้ฟังเบิ่งนี่ถ้าถามพ่อเพิ่นว่าให้บ่ต้าเฮ็ดบ่หรือสิจ้างสร้างเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้องเอ้ยกำแพงก็หากะฮอดนั่นว่าแล้วก็ เอาซำนี้พอดีบ่แม่นี่นะกำแพงนี่ ก็ขึ้นอีกบ้องหนึงเนาะอันนี้นะ พอดีอ่ะเพียงนี้เลยบ่นี่
ถามว่าห้าน่ะเพื่อค่าให้ได้มันตัวต่ำหมดว่า
เออบ่ได้ว่าวันตามดอกก็พื้นเสื้อผ้านั่นมาแหละ
นี่
แม่เขาคือใส่ห่างใช่ไหมนี่แม่มันมีกกเสา ยับบางทีนี่นะเนาะ กกเสาห่างเลย
ต้องมาเอาทางของเนาะ
บ่ความหมายเออ
เออนี่นะ อ๋อคนว่าย่ามันเปลืองละ มันประมาณครับ ย่ามันบ่พอ
บ่แต่มันก็ยังห่างกับอันนี้แห้งอะนะ
ย่ามันหลายละแค่อยู่จำนี่แล้วเป็นงาม
เออ แต่ว่าตัวตัวทั้งหลังมานี่ก็คือพอดีอยู่เนาะ เออทำกันบ่
ก็เล่นกันเล่นหน่อย
แม่นอยู่
อันนี้มันมันถ้าถ้าทับทับหลังแล้วมันจะอยู่นี่ มันจะสูงโหดบ่นะ ที่ยันมันสูงมันต่ำทางเทิง
โอ้บ่ตามดอก
ถ้ายังสิทับหลังอีกมันมันห้ามถ้าใช้เล็กแล้วมันสิ บ่งาม ต่ำ
เอาใส่เขาก็ใส่เพียงกับผู้ เทิงผู้ ลองแทงอยู่กับอันจะบังเขาสิใส่นี่
สมมติคานคานห้าเนี่ยมันตกอยู่นี่แล้วเนาะคาน
เออ เออ
เขาหาเนาะ
จังแมท
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม
ก็ประมาณนั้นแหละ ทำนั้นแล้วเนาะพอดีแล้ว
นอนหาสิบหาสิบเจ็ดสิบ
ลองก็ลองยับขึ้นอีกอยู่เนาะยับขึ้นอีกจักหน่อยอยู่
มานี่มึงมึงทั้งนั้นเลยค่ะ
ลองยับขึ้นอีกจักหน่อยอยู่
เนี่ยถึงได้คานมันนี่ต้องทับอยู่นี่เลิกคานมัน
อ่ะพอดีก็
มันนี่ทั้งสาวทั้งมันได้จะมันมาได้
สาวทั้งนี้ เพราะว่าสาวนี่มันเอาตามห้องไปได้เฮาบ่ได้ระดับเดียวกันหมดเลย
มันต่ำทั้งใต้ค่ะ
เฮาห้อง ห้องแต่ละห้องมันใส่ระดับ
มันต่ำทั้งใต้
ใส่ระดับของแต่ละห้องนะเวลาก็ได้ นี่แหละพี่น้องบางที่คือสูงอยู่พี่น้องเพราะว่ามันเป็นเนินสูง
ของนั่นเจ้า
อือ
นั่นน่ะสูง
ไปเนาะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งวันเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะเลย
อันนี้
ถ่ายคลิปไว้อยู่พี่น้องถ่ายทั้ง
นี่ นี่คือรถไปเตงวะเนี่ย
เออในบ่รถแล้วนะเอารถรับไปแปลงแล้วพี่น้องเลย
แม่ว่า แม่
เป็นหารถรับเมื่อเฮือนติ
ใช่แล้ว
เนาะคุณนะพี่น้อง
นี่บ่
เด้เราก็มีทั้งตู้ทั้งกระเป๋าเป้ทั้งเบียร์ว่าเมื่อคืนนี้
บ่แม่นแล้วบ่คำ
บ่ดอก
บ่แม่นแล้ว
เราสิมาเช้าไว้แท้ เนาะเพราะว่าเราก็ถือว่าอาการสาหัสพอสมควรได้พี่น้องเลยเนาะ รถเราก็จนห้างเบิดพี่น้องเลย
แม่นบ่รถลา
บ่แม่นรถเรานะแม่นแม่นแล้ว เอาเดี๋ยวขอไปเบิ่งน้ำเพิ่นก่อนนี่แหละพี่น้องเลย ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนาะ
จะเอาไปแปลงบ่บัดนี้
ตาเซ็ตตา
อืมเนาะเอามาเบิ่งตอนกลางเว้นวันนี้มุ่นคักปัญญามากลางเว้นเนาะ เออไปตีได้เหรอ
งามขี้มาด้วยฮะ
ได้ยิบจักได้ยิบจักแผล
จักจังบ่ฮู้เลยฮะบ่ฮู้ ไปเลยพอ
ถือว่าเนาะถือว่าบุญเจ้าหลายว่ะ วันนั้นบ่แทงเจ้าว่ะ ดีแต่มันบ่เฉียบตาเจ้า เบิดเบิดเธอได้จะไปอ่าห้องหมอ
หมดหลายอยู่แล้วอะเนาะ
บัดนี่บัดสองพันนะ
อ๋อถือว่านี่อยู่เนาะแต่ว่ารถนี่คำแปลงก็เบิดหลายได้รถนี่เนาะ
เออในลีมันย่อยเนาะ
บัดหลายนะ
รถใหม่
มึงลงกันไปนึง
ลีมันย่อย
เออเธอ คุณพี่น้องเนาะ เบิ่งสภาพรถลาจนน้ำมันลีนย่อยพี่น้องเอ้ยมุนเบิดเลย หาก็ออกรถได้จักมือนี่
เดือนละได้เดือนละรถนะ
เนี่ย
ฮะเอาเราอ่ะบ่มีเงินก็เอาเวียว่ะ
บ่ให้บ่เอา จอย หายแล้วเนี่ย
ค่ะถือว่ายังบุญยังมีอยู่เนาะเออลงมาทางนี้
แม่น ทั้งตู้ทั้งหยังเราไปเนาะแล้วสลองบ่วะ
เออ
แต่ลิตุนเล่าเมื่อคืนนี้ เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งทางกัน บ่อนอันนี้ก่อน โอ้เพิ่นอยู่รถมาลีนย่อยได้นี่เป็นสายอยู่ เป็นสายอยู่เนาะ นี่นะเมื่อคืนนี่พี่น้องตกใจว่าเลยจนมุนเบิดนี่นะ นี่นะจนมุนเบิดนี่นะเนาะ อืม น้ำก็บ่ได้อึดพี่น้องเอ้ยดีแต่มันบ่แทงเนาะจังว่า น้ำก็บ่ได้อึดเนาะ บ่เป็นหยังมันบ่ได้ยินคักดอกเนาะ ทั้งน้ำทั้งหยังบ่ได้อึดแถมน้ำอันนี้อีกพี่น้องผู้จนฮักผู้ ป้าน้ำนี่โค้งๆพี่น้องเอ้ยเล่มแหลมน้ำอันนี้นะนี่ บายซื่อยังปักมือเฮาเลยเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยไปมือเฮือนเฮาก่อน พ่อลูกหมาพี่น้องเอ้ยแต่เพียงอีหลีเนาะอยากได้บัดนี้พ่อแล้วก็อยากได้ ตัวอ้วน เป็นโลคนแล้วเนาะ โลปลายคนนี้ โอ้ยแต่แพงเด้อนี่เนาะ หมาจะพออยู่วัดพี่น้องเอ้ย <laughs> มาอเมเพิ่นอาจจะเป็นพันธุ์โกลเด้นผสมเนาะเพราะว่าบ่แม่นโกลเด้นแท้แม่เพิ่นน่ะนี่อาจพ่ออาจจะเป็นมาซาเวลเนาะเพราะว่ามันเป็นคือกันตาคือกันหุ่น คล้ายกันเนาะสีเพิ่นคล้ายกัน
ตีนกันเดียกันเลย
นี่ก็มีคือกัน
แข้งขา
อืมคุณ อยากได้เด้อ อยากได้หมาโกลเด้นตัวสีทองเนาะงาม จักเดือนได้ว่าฮอดบ่เดือนนี่
อันได้พ่อม มาเพื่อนมาแต่งกลัวปะ แต่มาเนี่ยเนาะ ให้มันซื้อน้ำหลังแต่งกลัวอยู่จ้ะ
เพลงดิอยากได้เด้อู้อยากว่าเลย เนี่ยตีนก็บางใหญ่นึงแม่เอ้ยอยากได้เด้
จะได้ก็หาเงินไปซื้อบอนเขาขายเหรอ
อืมอ้วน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 
ว่าอยู่บ้านหัวย่างว่าเขาขายอยู่
ขายกับตัวพันหานะพี่น้องเนาะเพลง อืม เพื่อนแม่อีก อยากได้ได้แม่
ได้ก็หายในเรื่อง หายแน่
ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรา
หายซะเรื่องเอ้ย
ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรา
หายซะมาเอากระยา มีหลายตัวอยู่อยู่เฮือนหา <laughs> เอาไปไปไป
อืมตัวคุณเจ้าตัวอ้วนครับ
นี่เจ้าของนี่เจ้าของมาตัวจริงเลยนี่
เดี๋ยวจ้าพระเจ้าจ้าพระเจ้าพระเจ้าจ้า ไปมาเพื่อนเขาไหมคุณพ่อเพื่อนเป็นมาเขาเองเนาะเพราะว่าหุ่นสีสันคือกัน
<laughs>
เช เดี๋ยวใกล้ๆกันเนาะมองเกิดเหตุเพิ่น ถือว่าเรายังอันนี้อยุ่เฉยเราออกมาไวเนาะคิดเลย
แบบมันบาดเอานะ
กับมันบ่ได้ไปสู้ตามยังไงปานใด
คันตำเขาลักหัวน่ะตาย
อืมคอหักไปแล้วนี่เราผงออกมาเนี่ย
อันนี้มันพุ่งออกมานอกทาง
ส่วนเราบางม่วนพี่น้องเอ้ยแต่ขนาดเราเจ็บอยู่เรายังเปิดตู้ฟังเพลงอยู่นี่ เราเป็นคนมักม่วน
อันนี้เมียเนี่ย
จังว่า อันนี้เป็นลูกสาวคุณในพรคำเลย นี่
นะ
คุณคำแล้วลูกสาวคุณคำได้นี่อืม
อันนี้ เอออันนั้นน่ะลูกในสาวนางเหรอ
อืม
แม่นเนาะ
เพื่อนหลังสีเขียวได้ไหม
ทางไปที่เพชรบัดนี้
เออ นี่พ่อเพิ่นนั่นเนี่ยสีตานี่ มาได้ซ้ำ ไปแอบผสมพันธุ์กับหมาเพิ่นก็มาได้ลูกหมาเพิ่นเจ้า ได้แต่พ่อมันนี่เด้อนี่ พ่อมันได้อนี่ตาคือกันนี่ตาสีตาคือกันนี่ตาสีตาคือกันนี่ ถ้าเมียเพิ่นจะเป็นสีทองสีแดงๆพี่น้องเนาะ เห็นมาน้อยแล้วก็ยังได้มาน้อย ยังได้มาโกลเด้นยังได้มาโกลเด้น เนาะ ใช่แกสั่งมามือมือสองมือที่แล้วเนาะ กับแม่พี่น้องกันมาดำเนินต่อ
ได้หลายหลาย ฉันมีเวลาว่างข้าง มอกมาอีกไม่กวงอีก
เอาละพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ สิได้ขอตัวลาเลยเด้อเนาะพี่น้องเนาะสิได้ หาจบคลิปก่อนเนาะเสียผ้ากันหากินข้าวกับสิผ้ากันหา ล้างหน้าล้างตาไปช่วยเวียกเฮือนดองพุ่นแหละพี่น้องเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแล้วขอบุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เนาะเฮ็ดอยู่ดีมีแฮงเบ้อสุขุสุขคนลำลำรวยๆเด้อพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย